Nice cookie, yeah!
สิบบาทนี่ขายมาสามสามสิบกว่าปี
อ๋อสิบบาทขายมาสามสิบกว่าปีอืม
เออ แล้วตอนนั้นห้าบาท
อ๋อเริ่มเริ่มแรกห้าบาทก่อน
แล้วก็ สามบาทก่อน
อ๋อเริ่มแรกสามบาทก่อน แล้วก็มาห้าบาท
อ่า
แล้วก็มาสิบบาท
อ่า
อืมทั้งหมดนี้ห้าสิบกว่าปีใช่ไหมครับขายมา
เออห้าห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้ครับผมทำมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณยี่สิบสี่อ่ะ
ประมาณยี่สิบสี่นะฮะ อายุกี่ปีครับตัวนี้
ปีนี้เหรอ
ครับผม
ปีนี้เข้าเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ
เออ
ครับพี่ทำอยู่ป่ะเอาห้าเทียมสองไม่เอาไข่
นี่นี่เป็นราดหน้านะฮะอันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับ นี่ก็สามสิบบาทครับ อิ่มพอดีสามสิบบาท ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยอุทัยนะครับหรือซอย สมเด็จย่านะครับกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้ก็ มีโอกาสนะครับมาแนะนำนะครับ อันนี้เป็นร้าน ตามสั่งสิบบาทนะครับโอ้โหขายโคตรถูกเลยครับร้านนี้นะครับ ชื่อร้านลุงทูนะฮะ ก็ขายสิบบาทมาหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเมนูอาหารทางร้านนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะน่ารับประทานแค่ไหนนะครับติดตามรับชมนะครับ ก็ใครที่จะมาทานนะครับก็ปักหมุดกันมาได้นะครับ ร้านลุงทูสิบบาทนะครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยนะฮะ
ค่ะ
ทานบ่อยไหมครับร้านนี้
ทานประจำค่ะ
ทานประจำเลยนะฮะโอ้ครับผมก็ราคาไม่แพงด้วยนะฮะ
ค่ะ ไม่แพงด้วย ถูกด้วย อร่อยด้วย
ถูกด้วยถูกด้วยอร่อยด้วยนะครับสิบบาทเองนะฮะ
ค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ อร่อยค่ะ
โอ้นี่นะเนี่ยนะครับสิบบาทนะฮะ
ค่ะ
นี่ มีราดหน้านะครับ เป็นเส้นใหญ่ใช่ไหมฮะทางร้านนะครับ
ใช่ครับเบียร์เส้นใหญ่ครับพี่
มีเส้นใหญ่เส้นเดียวนะครับ นี่นะ น่ากินมากเลยครับสิบบาทนะครับ
ราดหน้า
คุณผู้ชม ทางร้านนี่มีวันหยุดไหมครับ
ส่วนใหญ่จะไม่มีวันหยุดพี่นอกจากจะ
อ๋อ
ธุระหรืออาจจะเป็นนักขัตฤกษ์สำคัญใหญ่ๆครับพี่
อ๋อขายทุกวันเลยนะฮะโอ้
ใช่ครับ
ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
ประมาณหกโมงเย็นครับพี่ถึงสี่ทุ่มประมาณนี้ครับ
ครับ อ่าหกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับ อันนี้ก็จะทำ เป็นห่อไว้เตรียมให้ลูกค้านะครับ อืมนะฮะ
เอาอะไรดีคะ ครับ ครับ ทานนี่ ไข่ดาวไหมเอ่ย ไข่ดาวกี่ใบ สองใบใส่อะไรก็ได้เนาะ โอเค
อันนี้คือเมนูอะไรครับผม หมูผัดพริกนะฮะ เมนูที่ร้านก็จะมีข้าวราดหมูกะเพรานะครับสิบบาทใส่ไข่ยี่สิบนะครับ
ครับ
ข้าวหมูกระเทียม อ่าสิบบาทนะฮะเริ่มต้นแล้วก็ใส่ไข่ยี่สิบข้าวราดหมูผัดพริกนะครับมีราดหน้านะฮะประมาณนี้เมนูนะครับ
อีกชุดหนึ่งกระเทียมสาม
เอ้ยไม่ใช่กะเพราสามเทียมหนึ่ง
กะเพ ราสามเทียมหนึ่ง อ่าเรียบร้อย
ไฟแดงเลย
ถูกต้องครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอ้หนึ่งร้อยบาทเต็มเลยนะครับ <laughs>
นั่งที่ร้านแล้วก็นั่งที่โต๊ะนะครับ
นี่เป็นเมนูผัดกะเพรานะฮะ ลุงทู อ่าสิบบาทนี่ขายมากี่ปีแล้วครับผม
ห้าสิบห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
สิบบาทนี่ขายมาห้าสิบเอ็ดปี
ไหน
โอ้ ครับผม
สิบบาทนี่ขายมาสามสามสิบกว่าปี
อ๋อสิบบาทขายมาสามสิบกว่าปีอืม
เออ แล้วตอนนั้นห้าบาท
อ๋อเริ่มเริ่มแรกห้าบาทก่อน
แล้วก็ สามบาทก่อน
อ๋อเริ่มแรกสามบาทก่อน แล้วก็มาห้าบาท
อ่า
แล้วก็มาสิบบาท
อ่า
อืม ทั้งทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ห้าสิบกว่าปีใช่ไหมครับขายมา
เออห้าห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้ครับผม
เอาสองเอาดาวสองเทียมสองพริกสองผัด
ราดหน้าจะผัดเส้นก่อนนะครับ
นะ
ราดหน้าจะผัดเส้นก่อน
ตัดเส้นก่อน
ครับผม
พักครับข้าวต้นนั้นคือเรา
กระเทียมไข่
หมูของหมูด้วย
นี่เป็นแป้งราดหน้านะครับ
แป้งราดหน้า
ครับผม อันนี้เป็นเมนูหมูกระเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครับ เมนูอะไรขายดีที่สุดครับ
มันแล้วแต่คนน่ะมันกินอะไรมันก็กินอย่างนั้นน่ะ
ครับ โอ้
ไม่ แต่หนูน้ำไม่ทำแต่แบบ บอกว่าราดหน้าพิเศษคู่ไข่ดาว
อายุกี่ปีครับตัวนี้
ปีนี้เหรอ
ครับผม
ปีนี้เขาเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกแล้วนะครับ
โอ้
เอาไข่ไหมคะ
ขอไข่ดาวไป
กระเทียมห่อกระเทียมห่อกะเพรา
ทั้งหมดหกสิบบาท
มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติเป็นไงนะครับนี่นี่เป็นราดหน้านะฮะ อันนี้ก็เป็นกะเพรานะครับ อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ ก็ปกติทางร้านเขาจะขายสิบบาทนะฮะ ไข่ดาวสิบบาท เป็นยี่สิบครับจานนี้ ชิมน้ำราดหน้าก่อนนะเป็นไง อืมได้เลยครับ ปรุงพริกเพิ่มอะไรเพิ่มก็โอเคนะครับรสชาติผมว่าได้เลยนะครับ อืม หมูนุ่มครับหมูนุ่ม อืม โดยรวมจานนี้รสชาติดีครับสำหรับผมนะครับ ก็คุณผู้ชมท่านใด ที่อยากรู้ว่ารสชาติเป็นไงก็ลองมาลองดูนะครับ ดีเลย กะเพราครับกะเพราหมู อืม หมูนุ่มหอมกะเพรา ถือว่าอร่อยครับอร่อย คือรสชาติจะไม่เผ็ดมากนะครับ ร้านเขาจะมีพริกด้วยนะครับพริกน้ำปลา เพิ่มได้นะรสชาติ อืม ไม่ได้ครับพริกน้ำปลา รสชาติโดยรวมสมราคาครับ ไม่แพง นี่ก็สามสิบบาทครับ อิ่มพอดีสามสิบบาท อืม ก็คุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากทราบว่ารสชาติเป็นไงนะครับต้องมาลองดูนะครับ ก็ร้านก็ขายทุกวันเลยนะครับอ่าประมาณหกโมงนะครับ หกโมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ